นอกจากพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านได้มีต่อประสบนิกรชาวไทยนะครับผ่านโครงการต่างๆตามพระราชดำริช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ตำรวจเรานะครับน้อมนำเอามาเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการก็คือพระบรมราโชวาทที่ทรงประทานให้กับนักเรียนร้อยที่จบการศึกษานะครับในแต่ละปีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราเอามาเพราะเราเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เรามีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนเราก็น้อมนำเอาพระราชบรมราโชวาทดังกล่าวเนี่ยมาปฏิบัติเป็นแนวทางนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเราเองเนี่ยได้ดำเนินการตามแนวทางพระบรมราโชวาทมาโดยตลอดเราดำเนินการพัฒนาบุคลากรสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับตามแนวทางที่พระองค์ท่านได้ส่งให้ไว้แล้วผมและทีมงานของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ยืนยันว่าจะน้อมนำพระบรมราโชวาทที่พระราชทานให้แก่ตำรวจมาเป็นหลักในการบริหารงานและดูแลผู้ใต้บัญชาเพื่อทำหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนให้ดียิ่งๆขึ้นไปครับ
นึกถึงโครงการน้ำสะอาดและสุขาภิบาลในชนบท
พระราชทานทุนการศึกษาแก่เยาวชนในชนบทครับ
เป็นโครงการแก้งดินครับเป็นการแก้ปัญหาดินเปรี้ยวในพื้นที่ภาคใต้ครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นแนวคิดที่ทำให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันครับ
โครงการฝนหลวงช่วยบรรเทาภัยแล้งทั่วประเทศค่ะ
โครงการปลูกหญ้าแฝกป้องกันการพังทลายของหน้าดิน
หน่วยแพทย์พระราชทานนำบริการแพทย์สู่พื้นที่ห่างไกลครับ
กังหันน้ำชัยพัฒนาค่ะประดิษฐ์เครื่องบำบัดน้ำเสีย
โครงการช่างหัวมันเกษตรผสมผสานในจังหวัดเพชรบุรีครับ
โครงการแก้มลิงเลยครับซึ่งเป็นแนวความคิดในการเก็บกักน้ำชั่วคราวในฤดูฝน
โครงการศิลปาชีพค่ะเพื่อสร้างเสริมรายได้ให้กับสตรีชนบทค่ะ
โครงการหลวงซึ่งเป็นโครงการพัฒนาคุณภาพชาวเขาในภาคเหนือค่ะ
โครงการช่วยเหลือผู้พิการและผู้ยากไร้โดยท่านได้พระราชทานเครื่องช่วยผู้พิการและทุนอาชีพค่ะ
โครงการถนนพระราชดำริค่ะ ช่วยพัฒนาถนนในพื้นที่ทุรกันดารค่ะ
โครงการไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็กเพื่อให้พื้นที่ห่างไกลมีไฟฟ้าใช้ครับ